อ่าสวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาถอดคำประพันธ์เรื่องนิราศภูเขาทองนะคะ คำประพันธ์เรื่องนิราศภูเขาทองเนี่ยนักเรียนจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ เก้าสิบเจ็ดนะคะเริ่มจากหนังสือเรียนหน้าที่เก้าสิบเจ็ดเดี๋ยวนักเรียนเปิดดูตามครูนะอ่าเก้าสิบเจ็ดนะคะเก้าสิบแปดจะเป็นประวัติผู้แต่งก็คือประวัติสุนทรภู่เราเรียนกันไปแล้วเก้าสิบเก้าจะเป็นผลงานของสุนทรภู่นะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะคำประพันธ์ประเภท กรนิราศนะคะที่เราใช้ในการแต่งเรื่องนิราศภูเขาทองซึ่งเราก็เรียนไปแล้วเช่นเดียวกัน หน้าหนึ่งร้อยสองนะคะหน้าหนึ่งร้อยสองจะเป็น เนื้อหาย่อๆ เกี่ยวกับการเดินทางนิราศภูเขาทองครั้งนี้ของสุนทรภู่นะคะ เริ่มแต่งเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดในสมัยรัชกาลที่สามนะคะและเริ่มเดินทางจากวัดราชบูรณะ ไปยันเจดีย์ภูเขาทองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะอ่าซึ่ง เราก็เรียนไปแล้วเช่นกันวันนี้เราจะเริ่มถอดคำประพันธ์ตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสามนะคะเราจะเริ่มถอดคำประพันธ์หน้าหนึ่งร้อยสาม ครูจะถอดให้นักเรียนฟังวันละสองหน้าด้วยกันนะคะอ่าเริ่มเลยนะคะนิราศภูเขาทองเราขึ้นต้นด้วยวรรครับ อ่าเดือนสิบเอ็ดเสร็จธุระพระวสารับกฐินพินโยโมทนาชุลีลาลงเรือเหลืออาลัยออกจากวัดทัศนาดูอาวาสเมื่อตรุษศาสตร์พระพรรษาได้อาศัยสามฤดูอยู่ดีไม่มีภัยมาจำไกลอารามเมื่อยามเย็นอ่ะหน้านี้ครูแปลทีละหน้าเลยนะ แล้วก็ครูก็อ่านก่อนแบบตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะบทนี้นะคะบทนี้ แปลว่าเมื่อสุนทรภู่เนี่ยออกจากการจำพรรษาที่วัดแล้วแล้วกฐินเสร็จแล้วเนี่ยสุนทรภู่ก็อยากจะไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองอ่า แล้วก็ สุนทรภู่บอกว่าสามฤดูก็คือฤดูหนาวฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยเขาจำวัดอย่างมีความสุขไม่มีอะไรมากวนใจอ่าบทต่อไปนะคะถึงหน้าวัง ดังหนึ่งใจจะขาด อ่าคิดถึงบาทบพิตรอดิศรโอ้ผ่านเกล้าเจ้าประคุณของสุนทร แต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็นอ่า พระนิพพานปานประหนึ่งศีรษะขาดด้วยไรญาติยากแค้นถึงแสนเข็ญทั้งโรคซ้ำกำซัดวิบัติเป็นไม่เล็งเห็นที่พึ่งที่ซึ่งจะพึ่งพาอันนี้สุนทรภู่เริ่มร่องเรือจากบทเมื่อกี้เนี่ยนะคะเขาล่องเรือจากวัดราชบูรณะตอนนี้ผ่านจุดที่สองก็คือวังหลวงบาทบพิตรอดิศรก็คือรัชกาลที่สองนะคะสุนทรภู่ล่องเรือผ่านมา ที่วังก็คิดถึงรัชกาลที่สองซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสุนทรภู่เนี่ยเคยเฝ้ารับใช้อยู่อ่ะต่อไปค่ะบทต่อไปเลยนะเอาแบบย่อๆนะ จุดที่สามถึงหน้าแพแลเห็นเรือที่นั่ง คิดถึงครั้งก่อนมาน้ำตาไหลเคยหมอบ รับ กับจะหมื่นวัยแล้วลงในเรือที่นั่งบัลลังก์ทอง เคยทรงแต่งแปลบทพจนาถเคยรับราชองค์การอาจฉลองจนกฐินสิ้นน้ำสิ้นแม่น้ำในลำคลองมิได้ข้องเคืองขัดหัตถยาอันนี้สุนทรภู่บรรยายถึงความใกล้ชิดกับรัชกาลที่สองนะคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาเข้าเฝ้ากับจมื่นวัยเนี่ยใกล้ชิดมากเลยใกล้ชิดพระวรกายจนได้กลิ่นของ รัชกาลที่สองอ่ะต่อไปนะคะ ดูในวังยังเห็นหอพระอัฐิตั้งสติเติมถวายฝ่ายกุศลทั้งปลิ่นเกล้าเจ้าพิภพจบสากลให้พ้นให้ผ่องพ้นผ่านสำราญ ให้ผ่องพ้นภัยสำราญผ่านบุรี